มาละมาละ
เนี่ย มาละ
ชิบหายแล้ววันที่ผ่านมาก็ไม่ก็ชิบหายตลอดมา
ฮ่าฮ่าเลยแมตช์ที่สอง
แล้วก็อย่างนี้ตลอดเลย
ตัวลอยกันแต่ ฮะ ไประวังให้ดี
คิดว่ากลัวปะล่ะ
วิงแบ็ค
เออมา
แว็กบิง
ลุย
เออ
อืมตัวมันก็สูงทุกตัวเลยนะ
ออกวัน
เฮ้ย
วัน
วัน
เฮ้ย
no
ยังอยู่
สุดยอด
เกือบ
ยัง
วัน
เกือบ
อยู่
สวยเอ้ยโอ้
เล่น power play แล้วฟุตบอลเหรอวะ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เอาหน่อยสวยบังออกเลย
เปิดทิ้งเลย
เตะทิ้งเตะทิ้ง
เอาได้อยู่ติ๊บ
โอ้โห
ไปได้อยู่
ได้
ได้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 
ไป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 
เฮ้ย
ไปแล้วเว้ย
เอ้
เออ
ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลง
อุ้ย
โอ้โ
ลงลงลง
อุ้ย
ห เตะทิ้งเตะทิ้ง
เฮ้ย
เตะทิ้
โอ้โ
เฮ้ย
ง
โอ้โห
ห
โอ้โห
โดนลูกอย่างนี้
โอ้กู
โอ้โ
อะไร
โคตรเกลียดลูกคลุกคลิกคลุกคลิกเลย
ห น้ำน้อย
แม่ง
เอาไม่ไม่อยู่ อ่าไหม
ติดใน เปิดแน่เปิดแน่แม่จ๋าโอเค
เอ๊ะ อืมมัน
เฮ้ย
เดียว
เฮ้ยเรามีโอกาสได้จบสกอร์อยู่ถึงแม้ว่าจะจบสกอร์ไกลๆก็เถอะ
อืม
เลย speed วืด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 
ผมวิ่ง วิ่งฉีก
บาซิส
สวย
วัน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 
โอ้ ย
ยิงยิงเลยยิง
วัน โอ้โห
สวยว่ะโอ้โห
ยิงหนึ่ง
ไม่ยิงเบาขนาดนั้น
เฮ้ยได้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 
วัน
อย่าแล้วหมุน
โอเค
โอ้ย
ยืนยืนยืนตำแหน่งยืนตำแหน่งดีดี
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นอีกลูกเดียว เนี่ย
นั่นน่ะเนี่ย
ร้อน
นู่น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 สวย
ร้อนเรียบร้อย
วัน
หมด
วัน
แล้ว
แรง
วันวัน
โอ้
อะไร
เฮ้ยรับก่อนเว้ย
ยิงแล้ววะ
เฮ้ยยังไม่ยังไม่หมดเวลาขอ
โอ้ยรับก่อน
เออเว้ย
ขอเสมอขอเสมอหรือชนะก่อน
รับก่อน
เอาใหม่เอาใหม่ดูดู
ยังไม่หมดเวลา
เอาได้เว้ย
ตำแหน่ง
ไม่ค่อยรับ
เฮ้
เอาไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูถามจริง
ยมา
ออกเออ
ทิ้ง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 ไปลงด้วย
โอ้ย
มาเยอะยัง มากัน
โอ้
เออ
สวย
สวย
เอาเลยเอาเลย
ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยมัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นสนามก่อนขึ้นสนามก่อน
เอาเลย มันเอาโกขึ้นมามันเอาขึ้นมามันเอา
ค่อยๆค่อย
บังยิงเลยเออเรียบร้อย
โกขึ้นมา
อ้า โอ้ย
ๆโอ้
โอ
จบกั้น
ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ ได้อยู่
เอาก่อน
เฮ้ยยังไม่หมดเวลาเหรอโอ้
โอ้
โอ้โห
อะไรวะเมื่อกี้
โอ
โอ้
้
โห
อ่า
โอ้
เฮ้ยแต่หนึ่งคะแนนเว้ยโอ้
เย้
แต่ก็โอ้โห แต่ก็โอ้โหอยู่
เตะตาแล้ววะ
โอ้